กินผัดเห็ดใส่น้ำมันหอย ใส่คะน้า ทีแรกก็ว่าจะผัดแต่เห็ดก็เลยเอาคะน้ามาใส่ ผัดอร่อยค่ะวันนี้ ทีแรกก็ว่าจะไม่กิน ก็มีความรู้สึกว่าอยากอะไรสักอย่าง ถ้าไม่กินเราก็จะหิว ก็เลยผัดเห็ดใส่น้ำมันหอย ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วก็แตง แตงด้วยค่ะเด้อ แตง แตงเปล่าๆ นี่แหละ กินเล่นๆ กินไม่ให้มันหิว มาจากกรุงเทพฯ รถไม่ติดค่ะทุกคน รถโล่ง ไปเช้าเย็นกลับ <laughs> ไปด่วนมาด่วน พ่อใหญ่ไม่อยากนอนกรุงเทพฯ เรื่องของเรื่อง ไปเช้าเย็นกลับ เพิ่งกลับมาถึง ว่าจะเอากุ้งใส่ กุ้งก็อยู่ในช่องแข็ง ผักนี่ก็แวะซื้อข้างทาง อร่อยเด้อค่ะเด้อเนี่ย เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าก็ใส่ทั้งดอกไปเลย ไม่ต้องฉีก อยากกินผักด้วยค่ะเนี่ย เรื่องของเรื่อง ซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ของซาร่าเนาะ พอได้ของแล้วเราก็ไม่ชอบค่ะทุกคน ไม่ใช่ไม่ชอบ มันตัวใหญ่ ก็เลยเอาไปคืนด้วย ทีเนี้ย เอาไปคืนเขาก็ยังไม่ได้ให้เงินเรานะคะ เขาต้องรอให้ออนไลน์เอาคืน ทำรายการคืนเฉยๆ ก็แวะไปช้อปปิ้งมาด้วย เรื่องของเรื่อง ก่อนจะไปก็ตกลงกันก่อนว่าไม่ค้าง แต่โชคดีรถไม่ติดค่ะทุกคน รถไม่ติดแต่ที่ห้างมีคน คนก็เยอะอยู่ ผัดใส่น้ำมันหอยเปล่าๆ ก็อร่อยค่ะทุกคน ไม่ได้ปรุงอะไรมากมายนะคะ กินจนหมดจาน ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ